แนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยา เรื่องลิลิตพระลอ จัดทำโดยนางสาวปณิตา ลัทธิรมย์ เลขที่ 25 เซสชั่น 01 เสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รังสรรค์ ในพรหม สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชื่อเรื่อง ลิลิตพระลอ ชื่อผู้แต่งไม่ปรากฏชื่อผู้แต่ง ปีที่แต่ง ไม่ปรากฏปีที่แต่ง ฉันทลักษณ์ คงสี่สุภาพกับร่ายสุภาพและร่ายโบราณปะปน และไม่เคร่งครัดในฉันทลักษณ์มากนัก จุดมุ่งหมายเป็นวรรณคดีเพื่อความบันเทิงในราชสำนัก เรื่องย่อ กล่าวถึงท้าวแมนสรวง ผู้มีฉายาชื่อนางบุญเหลือ และมีพระโอรสชื่อพระลอ ฝ่ายท้าวพิมพิสาครเจ้าเมืองสอง มีโอรสชื่อท้าวพิชัยพิษณุกร ซึ่งมีฉายาคือนางดาราวดี และมีราชธิดาสององค์ชื่อเพื่อนและแพง ท้าวแมนสรวงยกทัพไปล้อมเมืองสอง ได้ชนช้างชนะ และประหารท้าวพิมพิสาครได้ แต่ท้าวพิชัยพิษณุกรเข้ากันพระศพกลับมาเมืองทัน ท้าวแมนสรวงไม่อาจตีเมืองสองได้ จึงยกพลกลับแมนสรวง จากนั้นไม่นานก็สิ้นพระชนม์ พระราชโอรสจึงขึ้นครองเมือง พระนางบุญเหลือ ราชชนนีสู่ขอนางลักษาวดีมาให้เป็นชายา ฝ่ายทางเมืองสอง ท้าวพิชัยพิษณุกรเสด็จขึ้นครองเมือง ต่อมานางเพื่อน และนางแพงได้ฟังเพลงสยยศพระลอว่าทรงโฉมงามเลิศหล้า ก็เกิดความรัก ผูกพันใคร่ได้มาเป็นสามีแต่ไม่กล้าแสดงออก ได้แต่ตรอมใจจนซูบผอม นางรื่นนางโรยพี่เลี้ยงสังเกตเห็นและเข้าสอบถามจนรู้ความจริง จากนั้นพระพี่เลี้ยงทั้งสองจึงอาสาดำเนินการชักนำพระลอมาสู่หาเพื่อนแพง โดยมิให้เกิดเรื่องครหานินทาถึงนางได้ ปู่เจ้าเล็งญาณดูแล้ว เห็นว่าพระลอและเพื่อนแพงเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมา และเคยอธิษฐานขอพึ่งบุญตน จึงตัดสินใจรับช่วยเหลือขึ้นแรกใช้ตะกร้อแฝงมนต์ยกปักยอดต้นยางใหญ่ให้ล้มพัด ปั่นใจพระลอจนอยากมาพบสองนาง แต่ฝ่ายนางบุญเหลือราชมารดาให้นายแก้วนายขวัญหาหมอมาแก้ได้ เพื่อนแพงเห็น เช้าวันให้นางพี่เลี้ยงไปเตือน ปู่เจ้าจึงเติมมนต์เขียนยันต์เพิ่มขึ้น คราวนี้หมอในเมืองพะลอแก้ไม่ได้ แต่มีผู้ชี้แนะให้เชิญปู่หมอสิทธิชัยจากป่ามาช่วยล้างมนต์ได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เมื่อนางรื่นนางโรยไปเตือนอีก ปู่เจ้าจึงใช้วิธี จัดทัพเทพยาและผีป่าส่งไปกำราบผีเมืองพะลอจนราบคาบ แล้วจึงส่งสลาหินซึ่งลงมนต์ยาไปกับลม ตกลงบนหมากเสวยของพะลอ เมื่อพะลอเสวยสลามนต์นั้น คุณยาก็ซ่าในพระองค์ แม้แต่หมอสิทธิชัยก็ไม่อาจช่วยเหลือได้อีก ครั้นนางทัดทานด้วยรู้ทันพะลอก็ไม่ยอม ที่สุดนางบุญเหลือจึงจำใจอนุญาตให้ไป พะลอออกจากเมืองไปพร้อมกับพี่เลี้ยง คือนายแก้วนายขวัญโดยปลอมองค์เป็นขุนด่านมาเลียบชายแดนจนกระทั่งถึงแม่น้ำกาหลง ข้ามฝั่ง ไปปลูกที่ประทับแล้วลงสรงน้ำ ด้วยความที่ยังลังเลใจ พะลอจึงเสี่ยงสันนิษฐานว่าถ้าจะปลอดภัยสมประสงค์ให้น้ำไหลเป็นปกติ แต่ถ้าจะเกิดขึ้นอันตรายให้เกิดน้ำวน ปรากฏว่าน้ำวนและแดงเป็นสีเลือด แต่เฉพาะในสายตาพะลอเพียงพระองค์เดียว ระหว่างนั้นนางรื่นนางโรยไปเตือนปู่เจ้าอีก ปู่เจ้าจึงเรียกไก่ตัวงามมาลงผี ส่งไปล่อพะลอจากพลับพลาในป่า จนเข้ามาถึงแดนเมืองสองกับพี่เลี้ยงสองนาย พะลอปลอมองค์เป็นพราหมณ์ชื่อสีเกศ นายแก้วนายขวัญเปลี่ยนชื่อเป็นนายรัตนายราม ในคืนนั้นทั้งพะลอและเพื่อนแพงก็เกิดนิมิตเป็นลางว่าจะได้สู่สมกัน นางโรยได้พบกับนายแก้วนายขวัญเกิดถูกใจในกัน และจึงเกี้ยวพาราสีกันจนได้สนิทสนมกัน นางพี่เลี้ยงนำพะลอเข้าไปอยู่กับสองนางในตำหนักหลวงด้วย พร้อมกับพานายแก้วและนายขวัญเข้าไปอยู่ร่วมกันอย่างลับๆ ประมาณครึ่งเดือนกว่าความลับแตก ท้าวพิชัยพิษณุกรพิโรธจัดล้อมมาดู แต่พอได้เห็นโฉมพะลอก็ทรงหายพิโรธ ทรงสัญญาจะจัดพิธีอภิเษกสมรสให้โดยเร็ว แต่ยังมิทันได้จะทำสิ่งใด ข่าวก็ลือไปถึงเจ้าย่าซึ่งเห็นว่าพะลอเป็นลูกศัตรู เจ้าย่ารวบรวมผู้คนเข้ามาล้อมตำหนักของเพื่อนแพง มุ่งหมายพิฆาตพะลอให้สิ้นชีพ ฝ่ายพะลอนายแก้วและนายขวัญ ทั้งเพื่อนแพงและนางรื่นนางโรยร่วมกันต่อสู้ ถูกระดมยิงด้วยธนู ทั้งสามกษัตริย์จึงสิ้นพระชนม์พร้อมกันในท่ายืนหันหลังหนองอิงกัน หลังจากสี่พี่เลี้ยงสิ้นชีพล่วงไปก่อนแล้ว ท้าวพิชัยพิษณุกรทราบเรื่องก็ลวงให้ผู้รุมฆ่าสามกษัตริย์มารับรางวัลแล้วจับประหารเสียสิ้น รวมทั้งเจ้าย่าซึ่งมิใช่ราชมารดาแท้นั้นด้วย จากนั้นเตรียมการศพโดยแจ้งข่าวไปยังนางบุญเหลือ ณ เมืองแมนสรวง เมืองถวายพระเพลิง แล้วทั้งสองเมืองก็สืบสร้างสัมพันธ์ไมตรีต่อกันสืบมา คุณค่าที่ได้รับ 1. ด้านความรู้ ลิลิตพระลอ ได้ให้ความรู้ในทางประวัติศาสตร์ของไทยในแง่มุมต่างๆ โดยเฉพาะทำให้รู้เรื่องราวความเป็นมาของเมืองสรวงและเมืองสอง 2. ด้านอารมณ์ นับเป็นวรรณคดีที่ใช้ถ้อยคำได้อย่างไพเราะ ปลุกอารมณ์ได้ทุกอารมณ์ เป็นวรรณคดีที่มีอิทธิพลต่อวรรณคดีอื่นๆ 3. ด้านสังคม จะเห็นได้การปกครองในสมัยนั้นต่างเมืองต่างก็เป็นอิสระ เป็นใหญ่ ไม่ขึ้นแก่กัน แต่สามารถมีสัมพันธ์ไมตรีกันได้ 4. ด้านคติธรรมคำสอน ได้ให้แง่คิดทางศาสนา เช่น ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของชีวิต ซึ่งเป็นของแน่ยิ่งกว่าแน่เสียอีก ตัวอย่างวรรคทองในวรรณคดีที่ประทับใจ ยายฟังสารยายสั่นหัว ยายเคยลองแต่ตัวชั่วตัวช้า ยายจักลองเจ้าหล้าบ่ได้หลานเอย ยายเคยไคลอย่าไส ยายช่วยยายชักให้ถ่องแท้จักไป ความหมายที่ตัวบทต้องการสื่อมายังผู้อ่าน ยายว่าเหยียดกระไดเขาทุกผู้ ตูรู้จักเขาทั่วหน้า ย่อมชั่วช้ามิเป็นกล เห็นแต่ตูสามคนแก่แม่มดเฒ่า แก่เจ้าแม่มดใหญ่ จะลองใครใครก็มา จะหาใครใครก็เต้า เว้นแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน รู้ศิลป์รู้ศาสตร์ มีอำนาจมีบุญ รู้คุณคุณตรูไกล ท่านไท้สองราชนั้นหรือได้ เจ้าอาจยื้อหรือถึงเลยนา จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ